แจ้งข่าวดีข่าวด่วนการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังแจ้งชัดรอบเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมทุกคนทั่วประเทศค่ะ โดยเฉพาะคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ จะได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มอีกหนึ่งรายการค่ะ ส่วนจะเป็นเงินอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมหรือไม่ จะมีการเพิ่มวงเงินเข้าไปในรอบนี้หรือไม่ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ติดตามการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ให้กับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษค่ะ ข่าวดีสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงได้รับสิทธิ์รับเงินเหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีการจ่ายเงินตามปกติที่ทางกระทรวงการคลังเติมเงินเข้าไปให้เลยสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
สำ
ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคยังคงได้รับสิทธิ์ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เป็นรายเก่าทั้งหมดจนกว่าจะลงทะเบียนใหม่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนนะคะ กระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดก่อนหน้านี้ว่าจะเริ่มลงทะเบียนบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าหากยังคงไม่มีการลงทะเบียนในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคยังคงได้รับสิทธิ์จากทางกระทรวงการคลัง โดยมีการเติมเงินเข้าบัตรเหมือนเดิมเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ และข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นรอบการจ่ายเงินรอบสุดท้ายในโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะ ซึ่งจะเติมเข้าในส่วนของบัตรคนจนเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาท ซึ่งการจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ เดือนเมษายนถือว่าสิ้นสุดโครงการเพิ่มกำลังซื้อแล้ว ก็จะมีการเพิ่มต่อหรือไม่ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากนำมารวมกันกับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะได้รับอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้รับเงินเหมือนเดิมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ก็จะได้รับสิทธิ์ในวงเงินเพิ่มกำลังซื้อในเดือนเมษายน ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายในโครงการเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้าไปผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบจ่ายเงินยังคงเหมือนเดิมตามปกติสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่รอบการจ่ายเงินของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเป็นเดือนสุดท้ายที่ทางกระทรวงการคลังจะเติมเข้าไปในบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นวงเงินเดือนสุดท้าย ส่วนจะมีการต่อยอดหรือไม่ต่อยอดต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอีกครั้งหนึ่ง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ